โอ๊ะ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 
เฮ้ย
ก็ต้องถ่ายคนที่เล่นนี้ด้วย
มันไม่ได้มัน
ถึงบ้านแล้วเว้ยถึงบ้านแล้วเว้ย
เอ้ยทำน้องมาเบา
เหนื่อย
ไหนของรถไหนของรถ
หลังรถ
ฮะ
อยู่หลังรถ
รับเครื่องนี้ไปก่อน
ทำน้องเบาๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
ไป ไปพอแล้ว เลยลงต้องจะลงแล้ว
ก็ลงมาเองนี่ตรงนั้น
ครับเลยนะ
นั่น
เห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่เชื่อ
มันนี่เด็กเจียแต่เด็กเด็กเจีย โวยตัวใหญ่แท้
ส่งมากล้องดิ
ตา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 
บ๊ายบาย
มาแกล้งมันใหม่ดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอาจารย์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 
บ๊ายบาย
น้องเนยหนีน้องเนยหนีน้องเนยหนีกล้องดิ
ไม่ต้องหนีหรอกอยู่นั่นนะ
เนย
เห็นอยู่เห็นมะม่วงอยู่
บ๊ายบาย บ๊ายบายยายก่อนเร็วบ๊ายบายยายก่อน บ๊ายบายตาด้วยบ๊ายบาย ไปแล้วนะ แล้วนะ
ตัวมือแปะแปะ บ๊ายบาย 我瞧一个，瞧一起起一起起头起起
ไปไปฉี่ไป มืดนะมืด ห้องน้ำน่ะลื่นด้วยนะ ไป
มีหมาอีก
ไม่ไม่ไม่กัดเราไปเถอะ ฉี่เดี๋ยวอักเสบนะ ไปเร็วๆ ไปสิลูกเร็ว เร็วเร็วน้องร้องแล้ว